สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กันกับ Mazda BT-50 ตัวใหม่นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่น Double Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่อง 3.0 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้ที่เราได้ขับขี่มาในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาจะขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ BT50 ใหม่ตัวนี้ ครับตอนนี้เราก็ รับหน้าที่ในการ มาเป็นผู้ทดลองขับ BT50 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่น 3.0 SP ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์อัตโนมัติ หรือพูดง่ายๆก็คือตัวท็อปนะครับ ซึ่งถ้าจะนำไปเทียบกับ คู่แฝดรุ่นพี่เขาก็คือ ตัว Isuzu V-Cross นะครับ โดยตัวนี้นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ล้านกว่าๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ล้านกว่าๆนะครับ
ครับ
ก็
1,153,000 บาทครับ
อ่าครับ
1,150,000 บาทนะครับ ก็เท่าที่เราขับมานะครับ feeling ขับก็ เครื่องยนต์ ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับ ตัว Isuzu เลยนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน เส้นทางที่เราขับก็หลักๆก็เป็นถนนลาดยางธรรมดาเลย ช่วงจากกรุงเทพไปราชบุรีนะครับ
ครับ
ไปที่แคมป์ ที่เป็นสวนสนนะครับ ที่เราไปแวะพัก และหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ผมที่ขับมาที่ราชบุรีนะครับ
ครับ
เส้นทางก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
โค้งก็จะน้อยกว่านิดนึง
อ่า
ครับ ความรู้สึก ทั้งในการนั่งและการขับนะครับ ผมว่า ช่วงล่างของตัว BT เนี่ยค่อนข้าง จะ หนึบติดไปทางแข็ง ความรู้สึกตรงนี้ต้องบอกเลยครับว่าแตกต่างจากตอน ช่วงที่เราได้ไปขับตอน ที่สนามของบิสโตนนะครับ ตอนนั้น ขับในสนามเรียบๆความรู้สึกมันจะอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่พอมาเจอถนนจริง เริ่มรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ แข็งไปสำหรับ สภาพการจราจรของบ้านเรา สภาพพื้นผิวของบ้านเราที่
ครับ
ไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเจอทางเรียบเนี่ยก็ขับสนุกเลยนะครับขับสนุกเลย
ครับ ครับ
เรียกว่าเขาเก็บ ทุกพื้นผิวอะ
อืม
รู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะดีดเด้ง
ครับ
โดยเฉพาะข้างหลังเนี่ย
ครับ
นั่งข้างหลังก็รู้สึกว่ามันดีดเหมือนกันนะครับดีดเหมือนกันครับ
ครับ
ก็สำหรับน้องเต้ยขับมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อาจจะคล้ายๆกับพี่วิทิตนะฮะคือถ้าเกิดว่าถ้าขับเส้นทางก็คือสภาพเส้นทางมันจะแตกต่างกัน ทางเรียบก็แบบนุ่ม หนึบไปเลยอะไรประมาณนี้เป็นต้น
รู้สึกหนึบกว่านะ
หนึบกว่าหนึบครับหนึบ
ถ้าอีซูเขาจะไปทางนุ่มๆกว่า เขาจะติดนุ่ม
ครับ แต่ของอีซูเองคือมันจะแบบว่ามันจะนุ่มและมีผสมหนึบไปด้วยนะครับคู่กันแต่ถ้าเกิดเป็น Mazda เนี่ยคือหนึบด้วยนุ่มด้วยแต่ว่า หนึบอาจจะน้อยกว่านุ่มนะครับกับ Mazda นะฮะ ส่วนถ้าเป็นแบบสภาพแบบทางขรุขระขรุขระอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะในเป็นเรื่องของ น่าจะลมยางหรือส่วนหนึ่งมั้งครับนะครับ
ไม่แน่เราไม่แน่ใจนะว่าลมยางเขาสูบแข็งหรือเปล่า
ใช่ ใช่สูบเกินมาตรฐานหรือเปล่าในประมาณนี้นะครับซึ่ง
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแข็งอยู่
ใช่พอเจอสภาพแบบขรุขระขรุขระเนี่ยอาการดีดเด้งมันก็จะมีตามมาด้วยอะครับ ครับผม
ก็ สำหรับเรื่องภายใน
ภายในก็
ธีมหลักๆนี่เขาคงคล้ายๆ Isuzu นะพูดง่ายๆก็คือ ยังคง
เหมือน
layout หลักอ่ะเหมือนกัน
เหมือน layout เขาเหมือนทางแฝดผู้พี่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวิตช์แอร์เรื่องของ
อ่า อ่า อ่า
ดีไซน์ของคอนโซลเกียร์เรื่องของแบบปุ่มขับเคลื่อนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับแตกต่างจุดแรกก็คือตัวพวงมาลัย
พวงมาลัยผมว่าเหมือนกันนะเหมือนกัน
ตรงกลางเนี่ยจะไม่เหมือนแต่ปุ่มสวิตช์กับตัวไซส์เป็น
เหมือนกัน อ่า
ก้านสามก้านเนี่ยจะคล้ายๆกัน
ใช่ครับใช่
และอีกหลักๆหนึ่งก็คือตรงช่วงของคอนโซลกลางตรงกลางๆเนี่ย
อ่าครับประสบการณ์ก็คือ
รูปทรงการวางตำแหน่งจอกับช่องแอร์เนี่ยก็จะต่างจากตัว
ครับ
D-Max นะครับ
ใช่ครับใช่ครับก็คือ
ก็จะเป็นสไตล์ขอ
มาสด้าเลยครับ
ง Mazda ครับ
ใช่ครับก็คือว่าคอนโซลหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ เป็นแบบแนวนอนยาวไปเลยครับอาจจะมีแบบเล่นระดับตรงบริเวณของมาตรวัดข้างบนนิดหน่อยนะครับ
ใช่ นิดหน่อย แล้วก็ตัวของ วัสดุของ Mazda ตรงขอบๆประมาณหนาสักประมาณ 2-3 นิ้วเนี่ย
ครับ
พื้นที่ประมาณนี้เขาจะเป็นแบบบุนุ่ม
ครับ ใช่ครับเป็น
ข้างในนี่จะเป็นแบบเนี่ยได้ยินเสียงเป็นพลาสติกแต่ในขณะที่ของ
พลาสติกแข็งพลาสติกแข็งครับ
D-Max เขาจะเป็นวัสดุนุ่ม
ใช่ครับก็คือของอีซูเองจะเป็นแบบว่าเป็น
นะครับก็จะเป็น
soft touch ทั้งแผงเลยอะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตรงกลางจะเป็นแบบช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับเป็นต้นนะฮะ
ก็จะประมาณนั้น แล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือตัวกระจกมองหลัง
ครับ ครับ
ที่แตกต่างก็คือเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ย
ครับ
รูปทรง หลักๆคล้ายๆกันแต่วัสดุในการตัดเย็บ
คล้ายกันครับคล้ายกัน ครับ
ลวดลายจะแตกต่างกันนะครับรวมถึงจะมีตัวนี้มาให้ด้วยตัวด้านหลัง
ครับ ใช่ครับ ด้านหลังครับ lumbar support นะครับ อ่าครับ
ตัวของ BT จะมีมาให้
ใช่ครับ
นะครับซึ่งก็
เป็นก้านเป็นก้านเป็นก้านก้านโยกอะครับก้านโยกครับ
อาจจะ เป็นการโยก ถ้าชอบก็ใช้งานถ้าไม่ชอบก็ปรับไว้ประมาณหนึ่งให้มันเข้าที่เข้าทางมันไปแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราได้
ครับ ครับ
ทราบข้อมูลมาตอนที่เขาบีบมาเนี่ยนอกจากเรื่องการขับขี่ feeling แล้ว ก็คือเรื่องการดูแล ค่าบำรุงรักษาของตัว BT ซึ่งเขา
ใช่ครับ
การันตีว่าทาง Mazda เขาการันตีเขาเองว่าเขามีค่าดูแลที่ถูกที่สุดนะครับ
ครับ
ในช่วงที่เขาให้
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรฟรีค่าแรง
ครับ
ฟรีค่าแรงตลอด
ครับ
รู้สึกจะ10 ครั้ง 5 ปีนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเรียกว่า ไม่ต้องเสียค่าแรงอ่ะ
ครับ
เพราะบางยี่ห้อยังมีต้องเสียค่าแรงอยู่นะครับ
ใช่ครับใช่
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาแตกต่างก็คือเรื่องน้ำมันเครื่อง
ครับ
ทาง Mazda เขา fix spec มาเลยว่าของเขาใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ซึ่งค่ายอื่นจะ
ครับ
เป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์
อืม
ซึ่งตรงนี้ถ้าเทียบดูนะจะค่าใช้จ่ายจะสูงกว่านิดนึง แต่ถ้าเราลดเกรด จากมาตรฐานของ Mazda เขาไปใช้น้ำมันกึ่งสังเคราะห์ทั่วไป ค่าดูแลรักษาเขาจะถูกก
ครับ
ว่ารุ่นอื่นนะครับอันนี้
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมก็ว่ามันไม่ค่อย
ครับผม
น่าซีเรียสเท่าไหร่นะเพราะว่า
<laughs> ครับ
รถทั้งคันมันเกือบ 70-80% มันคือ Isuzu
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ ผมว่าช่างข้างนอกนะครับถ้าบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะเข้าศูนย์ก็สามารถทำเองได้
ครับ
หรือไปหาร้านที่สบายใจทำก็ได้
ครับ
ครับมันไม่น่ามีปัญหาครับ
ครับผม อ่า
ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ ตัวเมืองราชบุรีนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เหลือระยะทางที่เราจะได้ขับอีกประมาณสัก 20-30 กิโลนะครับ
อ่าครับ
ตอนนี้ ที่ผมขับมาเนี่ย80 กว่ากิโลแล้ว
อ่าครับ
ตัวเลขเฉลี่ยที่ผม reset มาจะได้อยู่ที่ประมาณ 12.3 ซึ่งถ้าจะว่าไปสำหรับรถกระบะยุคใหม่อย่างนี้ก็
อ่า ครับ
ไม่ตัวเลขก็ไม่ได้ สวยนักใช่ไหมเพราะว่า
ครับครับ
มันอยู่ที่ประมาณ 12 13 แต่ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเราขับขี่ค่อนข้างใช้ความเร็วแต่ก็ไม่ได้เร็วมากตามกฎหมายนะแต่ว่ามันก็มีจังหวะที่เราเร่งแซง
ครับ ครับ
โดยพื้นยืนพื้นก็ประมาณ100 110ประมาณเนี้ยที่วิ่งมาแต่เวลาเร่งแซงก็อาจจะมีเกินไปบ้างครับมันต้องยอมรับความจริงกัน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตัวเลขก็ประมาณนี้ครับประมาณ 12 13 ซึ่งอาจ จะกินไปหน่อย
ครับ
แต่
อ่า
ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคันนี้เป็นขับ4อย่างคันรุ่นอื่นๆที่ไปถามน้องมาเขาได้มากกว่านี้แต่
ครับ
มันจะเป็นรุ่นขับ ในขบวนเนี่ยรู้สึกจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อ4 ประตูห
ขับสองยกสูงครับขับสองยกสูงครับ
ลายคันแต่ของเราเนี่ยจะมีแค่3คันมั้งที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้ตัวท็อป
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
นะครับ
ครับ
ก็อาจจะมี ภาระเรื่องน้ำหนักแล้วก็ชุดขับเคลื่อนเพิ่มขึ้นมาเลยทำให้อัตราความสิ้นเปลืองมันจะสูงกว่าชาวบ้านเขาหน่อย
ครับ ก็ประมาณ2 ตันต้นๆนะครับครับผม
ครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นแฟน Mazda หรือเป็นแฟน Isuzu ถ้าอยาก เรียกอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ลองไปลองขับดู
ครับ
เอาเป็นว่า feel หลักๆเขาอ่ะเขาจะคล้ายๆกันแหละเขาจะมีบางส่วนเท่านั้นแหละที่มันแบบว่าคุณไปขับดูคุณอาจจะชอบก็ได้
ครับ ครับ
คุณอาจจะว่าเฮ้ยมันแน่นดีแต่มันแข็งไปหน่อยลองไปขับ Isuzu ก็เอ้ยนุ่มนวลดี
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้
ครับ
ครับก็ไปลองทดสอบกันดูนะครับว่า
ครับ
จะตรงกับสไตล์ของคุณหรือเปล่าครับ
ครับผม
ครับตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับของ BT50 ตัวใหม่นี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า พื้นที่ต่างๆเนี่ยไม่ต่างจาก Dmax นะครับ พื้นที่ด้านบนนะพื้นที่ขาถือว่าโอเค เท่าที่รู้สึกในการนั่งโดยสารมาทั้งทางเรียบทางโค้งหรือคอสะพานเนี่ย ก็จะมีอาการดีดอยู่บ้างนะครับดีดอยู่บ้าง แต่ด้วยตัวเบาะผมว่านั่งค่อนข้างนุ่มนะมันก็ช่วยซับแรงได้ในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งแต่ก็ยังถือว่ามีอาการดีด แต่ก็ถ้าเทียบกันในรถปิกอัพด้วยกัน มันก็ประมาณนี้ครับจะมี น้อยบ้างมากบ้างนะครับ ถ้าเกิดเรามีน้ำหนักบรรทุกช่วยด้วยด้านหลังเนี่ย ผมว่าตัวรถจะมีความนุ่มนวลมากกว่านี้ครับ ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีความสะดวกสบายที่ชัดเจนของตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด จะมีแอร์ หลังที่สามารถปรับความแรงลมได้ มีช่องเสียบ USB มีที่เท้าแขนที่วางแก้วนะครับ รวมถึงระบบเครื่องเสียงนะครับ จะมีลำโพงนะครับ ก็ถือว่ามีความสะดวกสบายใช้ได้ครับ ฝั่งคนนั่งเนี่ยจะมีที่จับด้วยเวลาเราขึ้นลงเนี่ย ด้วยความสูง ประมาณหนึ่งไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่เขาจะมีที่จับมือจับตรงนี้ให้ด้วย ตรงนี้ด้วยก็ถือว่า ก็ สามารถใช้งานได้ในสถานการณ์บางอย่างนะครับ หรือคนมีอายุหน่อยจะขึ้นรถเนี่ยก็สามารถหมุนตรงนี้ได้ครับ โดยรวมแล้วถือว่าข้างหลังก็ใช้งาน ได้นะครับ ใช้งานได้ถึงแม้จะไม่ได้โดดเด่นเรื่องความนิ่มนวลนะครับ สนใจสามารถไปสัมผัสตัวจริง และทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศครับ